เบี้ยแก้ใช้ยังไงและดีด้านไหนบ้าง เบี้ยแก้เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งที่คนสมัยโบราณเชื่อว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ใช้ป้องกันสิ่งไม่ดีทั้งหลาย โดยนำเปลือกหอยมาใส่ธาตุกายสิทธิ์คือปรอท เพื่อให้ธาตุกายสิทธิ์ป้องกันภัยอันตราย เบี้ยแก้มีหลายสำนักที่โด่งดังคือสายอ่างทอง หลวงปู่คำวัดโพปล้ำ หลวงพ่อนุ่มวัดนางใน หลวงพ่อพักวัดโบสถ์ หลวงปู่รอดวัดในโรง สายนครชัยศรีคือ หลวงปู่บุญ หลวงปู่เพิ่ม หลวงปู่เจือ รูปแบบการสร้างจะต่างกันไป ผู้สร้างเบี้ยแก้จะต้องมีพลังจิตสูงมาก คือต้องสามารถใช้กำลังจิต บังคับปรอทให้วิ่งเข้ามาหาเบี้ยได้ด้วยตัวเอง เบี้ยแก้จึงเป็นเครื่องรางของขลังที่ทำได้ยาก และเมื่อทำได้ดีตามตำราโบราณจะมีความศักดิ์สิทธิ์มาก เมื่อได้เบี้ยแก้มาแล้ว สมัยโบราณมักจะใช้วิธีถักเชือกคลุมเบี้ยเพื่อรักษาไม่ให้แตก บางคนเอาลักทาทับ สมัยใหม่เมื่อรับเบี้ยมาแล้ว จะเอามาเลี่ยมพลาสติกหรือใส่กรอบ ขึ้นอยู่กับความสะดวก ผู้ใช้เบี้ยแก้ต้องเอาเบี้ยติดตัว การนำเบี้ยติดตัวอาจใช้วิธีคาดเอวกับตะกรุด บางคนคล้องคอ บางคนใช้เหน็บเอว เมื่อไปยังสถานที่อาถรรพ์หรือเผชิญอันตราย เบี้ยแก้จะสั่นหรือเคลื่อนไหว เตือนว่ากำลังจะได้รับอันตราย ตามคติความเชื่อ เบี้ยแก้ใช้กันคุณไสย มนต์ดำ อาถรรพ์ อันตราย กันงูเงี้ยวเขี้ยวขอ สัตว์มีพิษ ผู้ใช้เบี้ยแก้จะต้องไม่ด่าพ่อแม่ตัวเอง รวมถึงพ่อแม่ผู้อื่น และหมั่นทำบุญทำทานรักษาศีล ของศักดิ์สิทธิ์จะอยู่กับเราตลอดไป ผู้หญิงหลายคนมักนิยมบูชาเบี้ยแก้เพื่อแก้มนต์ดำ คุณไสย ยาสั่งทำเสน่ห์ จะต้องหามาพกติดตัวเพื่อความสบายใจ ผู้ที่นั่งสมาธิร่วมกับเบี้ยแก้ ยังเป็นการรับอิทธิคุณพลังอำนาจจากเบี้ยแก้เข้าสู่ตัว ถ้าเป็นโรคอยู่ เบี้ยแก้จะดูดโรคภัยถอนออกจากตัวเรา สรุปได้ว่าเบี้ยแก้มีคุณครอบจักรวาล มีพุทธคุณหลากหลายด้าน เช่น ด้านแคล้วคลาดปลอดภัย ช่วยให้แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ ทั้งอุบัติเหตุหรือการถูกลอบทำร้าย แคล้วคลาดจากสิ่งชั่วร้าย วิญญาณ ภูตผีปีศาจ คุณไสย มนต์ดำ ที่อาจทำให้เกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยแบบผิดปกติ และเบี้ยแก้จะช่วยขจัดปัดเป่าเรื่องร้ายๆ เรื่องไม่ดี ให้กลับกลายเป็นเรื่องที่ดี แก้ในสิ่งที่ไม่ดีให้ดีขึ้นได้ ด้านคงกระพัน เชื่อกันว่าสามารถป้องกันศาสตราวุธต่างๆได้ ทั้งมีด ไม้ ของมีคม หรือปืน ด้านการบรรเทาอาการโรคต่างๆ มีความเชื่อเกี่ยวกับพุทธคุณ สรรพคุณของเบี้ยแก้ว่า สามารถช่วยให้ผู้ที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคต่างๆ สามารถบรรเทาให้อาการดีขึ้นได้ด้วยเบี้ยแก้ โดยการทำสมาธิร่วมกับเบี้ยแก้ จะทำให้ได้รับพลังเข้าสู่ตัว ช่วยดูดโรคภัยออกจากตัวได้ โดยในส่วนนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล ไม่ใช่ทุกคนที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยจะมีอาการดีขึ้นด้วยเบี้ยแก้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ควรนำมาใช้ในการเสริมพลังทางด้านจิตใจ ให้พร้อมสู้กับโรคภัยต่างๆ ควบคู่ไปกับการรักษาโรคด้วยการพบแพทย์แผนปัจจุบันไปด้วยจะดีที่สุด และตอนนี้ใครใช้เบี้ยแก้ของที่ไหนได้ผลยังไงบ้าง เม้นมาคุยกันหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ